สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชายพรหมจักร ผู้อำนวยการโรงพยาบาล วานรนิวาส
เก็บความรักของเราไว้ก่อน เพื่อในตอนที่คิดถึงกัน เพื่อในครั้งที่เธอนั้นอยากให้ฉันอยู่ตรงนี้ ฝากดวงดาวอยู่เป็นเพื่อนเธอ วอนลมฝนผ่านไปให้ไกล โปรดจงพาเรื่องราวโหดร้ายให้ไกลตัวเธอ แล้วถ้าวันหนึ่ง
ตลอดระยะเวลา 29 ปีที่ผมได้ปฏิบัติงาน
ฉันหายไป
ที่โรงพยาบาลวานรนิวาส
จัน
ผมมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง
มาปลอบใจเธอ
ยวด ก็ว่าได้
คนดี
โดยเฉพาะใน 3 เรื่อง ที่ได้
ฤดูกาลผ่าน
ออกแบบระบบบริการ
ให้ไกลอย่าง
เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชน ในเขตพื้นที่อำเภอวานรนิวาสีอำเภอข้างเคียง
ฝากท้องนาท นำรักของฉัน
และจังหวัดข้างเคียง
ให้เธอ
ก็คือ เรื่องแรก เรื่องการยก
ยินดีที่มาพบกัน
ระดับโรงพยาบาลชุมชน เป็นโรงพยาบาลทั่วไประดับ
ยินดีที่มี
M1
เรื่องราว
ในปี 2560 ซึ่งสามารถที่จะบริการ
ยินดีทุกครั้งทุกคราวเมื่อนึกถึง
พี่น้องประชาชน ได้อย่าง ทั่วถึงลดภาระของโรงพยาบาลสกลนคร
หากวันหนึ่งที่เราต้องพลาด หากว่าฉันจากเธอแสนไกล ให้เธอจดจำเอาไว้ว่าเราเคยผูกพัน เมื่อใดเธอเหนื่อย เมื่อใจเธอถอด ฉันยินดีกอดเธอเอาไว้ ให้ผ่านพ้น เมื่อเธอเหงาเปลี่ยว และเธอไม่เหลือใครสักคน
เรื่องที่ 2 ก็คือในช่วงวิกฤต
ไม่ต้องกังวล มีฉันหนึ่งคน
น้ำท่วมสกลนครครั้งใหญ่ในปี 2560 โรงพยาบาลของเราสามารถที่จะจัดรูปแบบบริการ
ยินดี รับฟัง
ตอบโต้ภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุข โดยเฉพาะเรื่องภัยน้ำท่วมได้เป็นอย่างดี และเราก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีเช่นกัน เรื่องที่ 3 เรื่องภัยพิบัติจากโรคระบาด สถานการณ์โควิด
ที่มีเรื่อง
2019 ในปี 2562 จนถึงปี 2564 ซึ่งเราสามารถที่จะ
ทุกครั้งทุกครา
ปรับรูปแบบบริการไม่ว่าจะเป็นบริการในโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนาม อันนี้ต้องขอบคุณจริงๆก็คือ
จากเธอแสน
โรงพยาบาลสนาม
ให้เธอได้จดจำเอาไว้
ขนาด 500เตียง เรา
ว่าเราเคย
สามารถที่จะพัฒนาและเปิดบริการได้ภายในระยะเวลา 2 สัปดาห์ ด้วยความร่วมมือของทั้ง
เมื่อใจเธอ
ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมต้องขอบคุณ
ยินดี
พี่น้องประชาชนที่ให้กำลังใจและร่วมแรงร่วมใจกับพวกเราจนเราสำเร็จมาได้ด้วยดีนะครับ
เมื่อเธอเหงาเปลี่ยว และเธอไม่เหลือใครสักคนไม่ต้องกังวลมีฉันหนึ่งคนยินดีรับฟัง ขอให้ทุกวัน ของเธอมีความสุข ฉันขอยืนอยู่เพียงในวัน ที่โหดร้าย ถ้ามีวันหนึ่ง ที่เราต้องจากกันแสนไกล
การที่จะทำงาน ให้สำเร็จได้องค์กรแพทย์อย่างเดียวคงทำไม่ได้
จะไม่เสียดายที่ครั้ง
ก็ต้องขอบคุณ
หนึ่งเคยได้รักคุณ
พวกเราทุกคน แต่ที่สำคัญนะครับ เครือข่าย โดยเฉพาะเครือข่ายของรพสต.เครือข่ายภาคประชาชนภาคเอกชน ในพื้นที่ที่มาช่วยหนุนให้กับโรงพยาบาล เราจะไม่มีวันนี้ได้ถ้าไม่มีพี่น้องเครือข่ายเข้ามาร่วมในการพัฒนาโรงพยาบาล ผมขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่ และเครือข่าย ที่ให้ความร่วมแรงร่วมใจกับเรามาโดยตลอด
เมื่อใดเธอเหนื่อย เมื่อใจเธอถอด ฉันยินดีกอดเธอเอาไว้ ให้ผ่านพ้น เมื่อเธอเหงาเปลี่ยว และเธอไม่เหลือใครสักคนไม่ต้องกังวลมีฉันหนึ่งคนยินดีรับฟัง ขอให้ทุกวัน ของเธอมีความสุข ฉันขอยืนอยู่เพียงในวันที่โหดร้าย ถ้ามีวันหนึ่ง ที่เราต้องจากกันแสนไกลจะไม่เสียดายที่ครั้งหนึ่งเคยได้รักคุณ
ที่เราเป็นวานรนิวาสได้ในวันนี้
ขอให้ทุกวัน
ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนทุกสายนะครับที่ทำให้โรงพยาบาลของเรา
ของเธอมีความสุข
เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน
ฉันขอยืนอยู่
ใน เขตวานรนิวาสและอำเภอข้างเคียง
เพียงในวัน ที่โหดร้าย ถ้ามีวันหนึ่ง ที่เราต้องจากกันแสนไกลจะไม่เสียดายที่ครั้งหนึ่งเคยได้รักคุณ